อยากให้ท่านรับปากผมเรื่องหนึ่ง
ว่ามา
ต่อไป อย่าเอาชีวิตท่านมาเสี่ยงอีก ท่านปลอดภัยสำคัญที่สุด ท่านครับทางตันแล้วทำไงดี ท่านครับ
ลงรถ
อย่าขยับ
เซินทูหนานจากธนาคารกลางมีคนตามฆ่าผม
พาตัวไป พวกนายออกไปเฝ้าครับ
ครับ
คุณเซินปลอดภัยแล้วครับเรายังจับเป็นได้หนึ่งคน
ขอบคุณหัวหน้าลินที่ช่วยผมเอาไว้ผมมีธุระสำคัญ วันหลังค่อยเจอกันนะครับ
ผมไม่ได้อยากว่า แผนเจ็บตัวทำได้ท่านยิงผมก็พอแล้ว ทำไมต้องยอมเจ็บตัวเอง
ยิงนายน่ะเหรอ แล้วพวกเขาจะสนไหมลอบฆ่าเจ้าหน้าที่สำคัญต้องให้ประชาชนสนใจซะก่อนเจ้าหน้าที่ระดับสูงถึงสนใจกระสุนเนี่ย ฉันต้องรับเองหวีซื่อชิงถึงจะยอมสยบ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับ วันนี้ยุ่งมาก
ซื้อซื้อเลยซื้อเลยตัวนี้แหละ
เร็วเร็ว ซื้อด้วยซื้อด้วยซื้อด้วย
น่าสนใจมากเลย
ซื้อเลยซื้อเลย
รายงานข่าว คนในชาติรอภาษีศุลกากรกลับมาเสิ่นถูหนานแห่งธนาคารกลางประสบความสำเร็จ ที่ปรึกษาเซิน
<laughs> ผอ.เติ้ง
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ยินดีต้อนรับครับ
ผอ.เติ้งคุณมารับผมด้วยตัวเองแถมยังจัดขบวนใหญ่โตถูหนานไม่กล้ารับจริง
สมควรแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่ความคิดผมคนเดียว แต่เป็นความตั้งใจของคุณส่งด้วย เขากำชับผมมาว่าวีรบุรุษแห่งธนาคารกลางกลับมาทั้งที ต้องทำให้ครึกครื้นเข้าไว้
<laughs> ผมไม่ได้อยู่หลายวันคิดถึงทุกคนมากลำบากทุกคนแล้วนะ
เออเชิญเถอะ
เชิญครับผอ.เติ้ง
เชิญ
แต่นะวันนี้เนี่ย
วันนี้ไปทำงานอีกแล้ว
ค่อยๆเดินนะ
น่าเดินเล่นมากเลย
ไปแต่เช้าเลย
ระวังรถรางด้วย
เมนูนี้น่าสนใจมากเลยอร่อยสุดๆไป
แม่ ร้านนี้อร่อย
ชน
เลย
นะ
แก้วค่ะ
ลองชิมดูชิมดูนี่
ยินดีที่ได้เจอนะ
เมนูใหม่เลย
อยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ต่างคนต่างสั่ง
อ๋อครับ
แล้วอยากกินอะไรล่ะ
อันนี้ครับ แล้วก็ อันนี้
อยากสั่งอันนี้เหรอ
ครับ
ได้
คุณเซินครับ
สั่งอันนี้ค่ะ
ได้ครับผมจะเตรียมนักไวโอลินครับ
อืม
นักไวโอลินเหรอ
เมื่อกี้คุณอยากฟังไวโอลินใช่ไหมะ
อ๋อ อ๋อครับ เออผมดูอย่างอื่นก่อน
เอางี้ ฉันช่วยสั่งเอามะ
ได้ครับได้ คุณสั่งเถอะ
แล้วคุณชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไรล่ะ
ผมกินได้หมดเกี๊ยวน้ำบะหมี่หยางชุนเกี๊ยวทอดได้หมดครับ
นี่ร้านอาหารฝรั่งนะ
อ๋อ
งั้นวันนี้เปลี่ยนรสชาติดูนะ ลองชิมสเต็กไหม
ครับก็ได้ครับ เอ่อ
เนื้อสันนอกหนึ่งสุกครึ่งเดียวค่ะ แบบนี้รสชาติดีกว่า แล้วก็เอาสลัดหนึ่งกุ้งหนึ่งที่ ซุปครีมเห็ดสอง แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้อย่างละที่ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็หอยทากอบแบบฝรั่งเศสค่ะ
ได้ครับรอสักครู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
หอยทากกินได้เหรอครับ
ก็รสชาติเหมือนหอยโข่ง
อ๋อ คุณสั่งตั้งเยอะแพงมากใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง พี่ชายฉันเลี้ยง คุณกลัวอะไร อีกอย่างเราให้เลือดเขาตั้งเยอะ เขาสิควรเลี้ยงข้าวเรา ต้องบำรุงหน่อย เอาคืนมาไง
เออครับ
แล้วก็ฉันจะบอกให้พี่ชายฉันคนนี้ขี้เหนียวมาก ไม่ง่ายนะที่เขาจะเลี้ยงข้าวสักมื้อ ห้ามเกรงใจนะ
ได้ครับ <laughs> ได้
อย่าลืมกินยาด้วยล่ะ
อืม เปิดตลาดแล้วเหรอ
ถูหนาน เว่ยรั่วไหล ยังไงก็เป็นเด็ก คุณใกล้เขาคุมตลาดหุ้นเหรอ
ตอนที่อายุเท่าเขา ผมอยู่ที่ แอล เอส อี เป็นโบรกเกอร์พาร์ทไทม์แล้วนะ
เฮ้ยคุณคือคุณเขาคือเขาอายุสิบเก้าคุณก็ใช้ภาษาเยอรมันเขียนวิทยานิพนธ์เศรษฐศาสตร์แล้ว ผมว่าเขานะแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษยี่สิบหกตัวยังจำไม่ได้เลยมั้ง
แล้วไงคุณคิดว่าเว่ยรั่วไหลไม่ฉลาดพออย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยผมไม่ได้พูดแบบนั้นเด็กคนนี้ฉลาดก็จริงแต่เขาอายุยังน้อยขาดประสบการณ์ตอนนี้เขามาคุมผมว่ามันยังขาดอะไรไป
วัยรุ่นไม่บ้าก็ไม่ใช่วัยรุ่นทางคดเคี้ยวที่ควรเดินไม่ควรขาดแม้แต่ก้าวเดียวพวกเราก็ผ่านมาแบบนี้นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย คุณน่ะจะรักลูกน้องมันก็ต้องมีขอบเขตนะ
งั้นคุณคิดว่า ผมเหมือนคนชอบเสี่ยงไหมล่ะ
คุณไม่เหมือนหรอก แต่ว่าใช่เลย
<laughs>
ซื้อเลย ซื้อเลยซื้อเลย ตัวนี้แหละ เอาเลยทุ่มเต็มที่
เอาเลยขายด้วยขายด้วย
เอาดิเอาดิ
เลย ซื้อไปเลยเต็มที่
ซื้อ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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ช้อนเลยช้อนเลยเร็ว
ซื้อเพิ่มอีกเอาอีก
ขายแล้วขายด้วยขายด้วย
ขึ้นตัวนี้แหละ
ทุ่มเต็มที่เลย
ได้เยอะแน่เอาเลย
ขายนี่ขาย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 ตัวนี้
เอาเลย แบบนี้แหละดีแล้ว
ซื้อเข้าไป
ขายตัวนี้ขายตัวนี้
เอาเลย
ขายด้วยขายด้วย
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
ว่าไงบ้างเต็มที่
ขายเลย
ถัวไป
ไหม
ขายเลย
ถัวไป
ลุย
นั่นละ
ลงก็ถัว
เลยไหม เอาอีกเอาอีก
ขายเลย
เออ
ต้องไม่ยอมแพ้สิ
ขึ้นก็ตาม
ขายตัวนี้ด้วยครับ
เอาเลย
โอ้เห็นไหมขึ้นแล้วขึ้น
โอ้
ผมขายด้วยขายด้วย
แล้วโอ้สบายเอาเริ่มตกแล้ว
อีกไหมเนี่ยเอาเลย
ผมขายขายด้วย
ซื้ออีกทุ่มไม่อั้นเลยแบบนี้แหละ
เออ งั้นผมซื้อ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 
แนวโน้มดีแน่
หมดตัวปะเนี่ยเฮ้ย
ผมซื้อ
เชื่อผมสิครับอันนี้ดี
ผมขาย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 
อย่าให้หมดนะ
แน่นอนต้องกำไรเห็นเห็น
ซื้อตามซื้อตาม
เฮ้ยลงอีกแล้ว
ซื้อเพิ่มอีก
เอาอีกเอาอีกซื้ออีกเอาเลยเต็มที่ไปเลย
เพิ่มอีกห้าร้อย เพิ่มอีก
ทุ่มไม่อั้น
เพิ่มอีกครับเพิ่มอีก
เอานี้ยังสนใจอยู่ไหม
ซื้อเพิ่มอีก
ทุ่มเต็มที่อีกไหมซื้อเลย
ตัวนี้ขายตัวนี้ขาย
ถ้ากำไรเราจะขายเลยเตรียมตัวดูให้ดีเถอะฉันรวยแน่นอน
ขายตัวนี้ ขายตัวนี้ ตัวนั้นด้วย
โอ้เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยใช่ไหม
ขายหมดเลย ขายไปขายไป
เอาอีกเอาอีกซื้ออีกเอาเลย
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ด้วย
พอไหมพอไหม
ก็ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้
สนใจซื้อเพิ่มอีกไหมมาเลย
นั่นละ ซื้อเลยซื้อเลย
ผู้ช่วยเว้ย อ่ะผู้ช่วยเว้ยราคาหุ้นสิงเซี่ยตกลงไวมากตอนนี้เหลือ สิบจุดหก แล้ว
คนแซ่หวีมีปัญญาแค่นี้เองเหรอดูถ้าวันนี้เราคงเสร็จก่อนกำหนดนะ
เว่ยรั่วไหล อย่าประมาทศัตรูเกินไปหวีซื่อชิงกับจางหมิงเฉียนนั่งคุมบังเหียนอยู่ข้างๆนี่พวกเขาไม่ลงมือนายไม่คิดว่าเขาจะวางกับดักบ้างเหรอ
การยึดสิทธิ์การดูแลภาษีทำให้นักลงทุนเจ็บหนักทั้งพ่อค้าและทุนฝรั่งถอนตัวซิงเซียจะเกิดความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้แบบกระจุกตัว ไม่ใช่คนแซ่หวีไม่อยากเอาคืนแต่อยากทำก็ทำไม่ได้
อูฐที่ผอมตายตัวใหญ่กว่าม้านะ
พวกเขาไม่ใช่อูฐธนาคารกลางไม่ใช่ม้า วันนี้ผมทำให้เขาได้เห็นว่าจะเสียซิงเซียไปได้ยังไง กดราคาให้ต่ำกว่าสิบหยวนแล้วเริ่มช้อนซื้อ
ครับ
ในหน้าหลิว
ฮะ
แผนของเราก่อนหน้านี้คือกดราคาในหนึ่งสัปดาห์ใช้หมากในมือหวีซื่อชิงอย่างเต็มที่แล้วค่อยช้อนซื้อ นายทำแบบนี้ไม่บุมบามไปหน่อยเหรอ
เลขาหวงท่านมอบอำนาจให้ผมแล้วเชื่อผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้การตัดสินใจสำคัญขนาดนี้ฉันว่ายังต้องขอ
โอกาสกำลังจะหายไป คุณมาเพื่อช่วยถ้าเกิดปัญหาผมรับผิดชอบเอง ในหน้าหลิว
ครับ
ขายหุ้นต่อ
ครับ
ปีหนึ่งร่วมงานเลี้ยงดอกไม้ไฟ แม่กำลังยกจานอยู่ แล้วตอนนั้น พ่อหนูก็ทำหน้าขรึมเดินเข้ามา
คุณซูครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ คุณซู ผมเข้าใจที่คุณอยากได้อิสรภาพ แต่เราสองครอบครัวรู้จักกันมาหลายรุ่น อีกอย่างเราสองคนก็มั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็ก ส่วนตัวผมคิดว่ายกเลิกการมั่นโดยไม่ปรึกษากัน เป็นพฤติกรรมที่ไร้ความรับผิดชอบ เรื่องนี้ผมขอคัดค้านและตำหนิอย่างจริงจัง
ต่อมาล่ะคะ
ต่อมาพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันยกใหญ่จากกันไปแบบไม่ดีสุดท้ายตั้งแต่นั้นมา แม่ก็มักจะได้เจอกับพ่อหนูในหลายๆที่ แล้วจากนั้นพ่อเขาก็จะเข้ามาคุยกับแม่ นานวันเข้าแม่ก็ไม่รู้สึกโกรธพ่ออีกต่อไป จำได้ว่าเป็นอีกปีของงานเลี้ยงดอกไม้ไฟ
คุณซู มีเรื่องจะรบกวนหน่อย ผมจะไปทำงานที่หนานจริง คุณก็รู้ ผมคนเนี้ยใช้ชีวิตได้แย่มาก ดูแลตัวเองไม่ได้ ดังนั้น คุณทำตามสัญญามั่นก่อนนี้ได้ไหม ชือซู ผมชอบคุณมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก่อนนี้ผมไปต่างประเทศ ผมอยากมีอนาคตที่ดี แบบนี้ถึงจะดูแลคุณได้ ต่อไป ฝากตัวด้วยนะ
ดังนั้นน่ะ แม่เจอกับพ่อได้เป็นเพราะวาสนาของแม่ แม่หวังว่าหลังจากที่เสี่ยวอีเอ๋อโตขึ้นจะมีความสุขเหมือนกับแม่
หนูรู้แล้วค่ะ
อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว <laughs> มา นิสัยเสียเดี๋ยวเสี่ยวหยีเอ๋อเลียนแบบ
อาเล็กไม่เชื่อฟังต้องคุกเข่าที่หอบรรพชน
ไม่กลัวหรอกคุกเข่าที่หอน่ะกลัวพ่อเธอมากกว่าบ่นจู้จี้จุกจิกทำให้คนเป็นบ้าได้
<laughs>
ไปล้างมือกับแม่เธอไป
เดี๋ยวก่อนมีใครคนยังไม่มา
ใครคะ
คุณผู้ชายคะ
เออ
คุณเว่ยมาแล้วค่ะ
เออสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่จ้ะ
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
มีของขวัญให้หนูไหม
ฉันบอกนายว่าไง
มีของขวัญให้หนูไหมคะ
มามาจะแนะนำให้รู้จักเสี่ยวหยีเอ๋อลูกสาวฉัน
ทำไมเธอไม่ไปทักทายเขาล่ะ
อันนี้ให้อานะ
เสิ่นจิ้นเจิน
ฮะ
สำรวมหน่อย
ลองแกะดูซิว่าชอบไหม
ฮะ โอ้ตุ๊กตาขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวห้ามพูดซีซัวนะคะไม่งั้นมีเรื่องแน่
อืม อ่า มีของขวัญปีใหม่แล้ว
อืม ช่างสีฝีมือดีจริง มา
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เออนี่
ให้คุณเสินนั่งเถอะครับ
นี่ให้นายนั่งก็นั่งเถอะนะ
ฉันพาเสี่ยวอีเอ๋อไปล้างมือนะ
อืม
ชุดไม่เลวนี่
ขอบคุณนะครับ
<laughs>